เห็นข้อแตกต่างของใบฝรั่งสองใบนี่บ่ครับ ใบสองใบนี่เป็นโรคเป็นเชื้อรานะครับ เห็นบ่ครับ ลักษณะของรานะครับ ใบนี้ครับ กับใบนี้ครับต่างกันยังไงครับ อันนี้เราต้องใส่ ชีวภัณฑ์ให้ถูกอันนะครับสำหรับกำจัดนะครับสำหรับอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าราน้ำค้างราสนิมนะครับ เชื้อราเขาจะฝังลงในใบเลยนะครับนะครับ จะทะลุทั้งหน้าใบหลังใบนะครับ ขัดจังไดกับผู้ออกครับคันเป็นแบบนี้เขาต้องใส่ อ่าชีวภัณฑ์ที่ถูกอันนะครับ คันเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าอ่าเชื้อรานะครับ เราต้องใส่ตัวนี้ครับ กัปตัน บี เอส นะครับบาซิลัสทับซิลิสนะครับในการป้องกันนะครับ แต่ว่าขั้นใบมันเป็นแล้วนี่มันมันจะบ่หายครับเราเราต้องใส่ป้องกันนะครับ อ่าลักษณะนี้ส่วนมากนะครับ จะเกิดจากน้ำค้างนะครับ ใบได้รับน้ำค้างแล้วก็โดนแดดนะครับ มันจะเขาเรียกว่าราน้ำค้างหรือว่าราสนิมพวกนี้นะครับ มันจะฝัง ฝังลงไปในใบนะครับ กินใบเลยคัดกับบ่ออกนะครับ คัดกับบ่ออกนะครับ ส่วนใบอ่าลักษณะนี้ อันนี้มันจะเป็นราพวกเขาเรียกว่าไอ้เพลี้ยเขาถ่ายมูลออกมานะครับ มันก็เกิดเป็นราดำนะครับ ตัวนี้มันจะบ่ได้กินลงในใบนะครับ เวลาเขากำจัดเขาจะเขาจะไปใส่ B บี เอส หรือว่าไตรโคเดอร์มาพวกนี้จะใส่บ่ได้นะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยมันเกิดจากเพลี้ยครับ เพราะฉะนั้นคันเป็นแบบนี้เขาต้องกำจัดด้วยนี่กัปตัน เมทาบิลนะบิวเรียกับเมทาลิเซียมนะครับพวกนี้กำจัดเพลี้ยนะครับกำจัดหนอนนะครับต้องใส่ให้ถูกอันนะครับ สังเกตบ้างครับเพลี้ยดำเนี่ย อ่ามันมันจะบ่กินลงไปในใบนะครับ มันจะเป็นแค่ผิวๆนะครับเราสามารถคัดออกได้นะครับ นะครับผมจะคัด มันมันได้กินลงใบครับ เนี่ย คัดก็ออกครับ แล้วผมให้เบิ่งนี่ครับ คัดออกเลยครับ มันบ่ได้กินลงในใบมันมันจะเป็นแบบเพลี้ยนะครับ เพลี้ยเพลี้ยแป้งพวกนี้ครับ มันจะอ่าทายมุ่นออกมานะครับ ให้เกิดราดำพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นในการกำจัดก็คือข้อต้องกำจัดตัวต้นเหตุมัน ก็คือเพลี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องใส่ กัปตันเมทาบิลนะครับ เป็นบิวเรียเมทาลิเซียมนะครับ ฉีดพ่นนะครับ อ่าช่วงช่วงเย็นนะครับ ฉีดพ่นให้โดนตัวตัวมันนะครับ ส่วน ถ้าเป็นแบบนี้ฝังลึกแบบนี้ อันนี้คือเชื้อราต้องใส่ บี เอส นะครับ จะใส่คนละอันกันนะครับ อ่าใครบ่ใส่ บี เอส ก็ใส่เป็นอ่าไตรโคเดอร์มาเลยครับ นะครับ ใครสนใจ อ่าผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ครับก็ กดได้ในตะกร้านะครับ รับรองว่าผิดหวังครับ แต่ว่าตัวนี้ต้องฉีดป้องกันนะครับคันเป็นแล้วมัน ใบมันเป็นแล้วมันจะบ่หายแต่ว่าใบใหม่จะบ่เป็นนะครับ นะครับ กัปตัน เมทาบิลกับกัปตัน บี เอส นะครับ เยี่ยมครับ